ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตที่ 15 นะครับ แต่ในนี้เขายังไม่เปลี่ยนชื่ออัปเดตเลยนะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนเวลา 8 โมง มาดูอัปเดตเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาอัพอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็จะมี world ใหม่นะครับ เป็น world ของ Tempest นะครับ ส่วน Tempest เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของ Rimuru Tempest นะครับ อันที่ 2 นะครับ World Boss อันใหม่นะครับ ก็จะสู้กับ Dragonic King นะครับ เป็นตัวมังกรอะไรสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองกันสู้ให้ดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Accessory กับ Armor ใหม่นะครับ แล้วก็มี Warrior ใหม่อีก 11 ตัวนะครับ แล้วก็เลเวลเพิ่มขึ้นเป็น 245 นะครับ รอบนี้เขาเพิ่มมาแค่ 5 เองนะ ปกติจะเพิ่มมา 10 นะครับ แล้วก็มี quest ใหม่ ปรับ Optimize Artifact Level เพิ่มขึ้น ปรับ balance แก้ bug แล้วก็ Chamber Level เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย ที่ผมอ่านใน Discord มานะครับ เขาบอกว่าไอตัว Summer Merchant เนี่ย จะมีโอกาส spawn มากขึ้นนะครับ มีโอกาสเกิดที่แบบเยอะขึ้นนะ แล้วก็เวลาที่มันจะหายไปเนี่ย ก็คือมันจะอยู่นานขึ้นนะครับ จะหายไปได้ช้าลงนะครับ แล้วก็ตัวดับ Otherworldly นะครับ ตัวแดง buff ขึ้นนะครับ rate การออกของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ มีการแก้ bug ของในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย Rover Enchant ส่วนสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าคืออะไร อ่ะยังไงก็เดี๋ยวไปดู map ใหม่กันดีกว่าครับ map นี้ก็จะเป็น map Tempest ที่ใช้เงินอยู่ 450 QD นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่นะครับ ผมก็จะพาเดินดู map ก่อนนะ อันดับแรกเลย โอ้ ตกน้ำแล้ว ตุยเหมือนเดิมเลย map คร่าวๆก็ถือว่าทำมาดีนะครับแบบนี้ ก็เป็น map เล็กๆอีกแล้วนะครับ แต่ทำมันได้โอเคเลยนะ ถือว่าสวยใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวรับ quest กันดีกว่า โอ้ตัวรับ quest อยู่นี่เลยนะครับ ผมลืมพูดไปนะครับว่าไอตัวแดงเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเขาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ แต่ก็เพิ่มมาอีกตัวแล้วนะ เดี๋ยวก่อนทำ quest เนี่ยผมจะพามาดูตัวก่อนนะครับ ตัวผมก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรบ้างนะครับเนี่ย อันนี้เดียโบแน่ๆนะครับ อันนี้นี่ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ก็ระหว่างทำ quest นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด Accessory ให้ดูกันดีกว่านะครับ มันมีเข้ามาใหม่นะ ตอนนี้ อันเก่าก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ดูกันคลิปกันก่อนได้นะ เปิดสัก10 อันแล้วกัน เมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียงเกมนะครับ ตอนนี้ก็ไปเปิดมาแล้ว อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ Accessory อันใหม่ ก็มีนี่นะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อน ที่ได้มาก็มีหน้ากากริมูรุ แล้วก็รองเท้าของริมูรุนะครับ นี่ ก็เป็นแบบของเซตแบบ skin เหลี่ยมๆนะครับ ถ้าใคร skin เหลี่ยมก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนหน้ากากก็ <laughs> ของอุปกรณ์สวมใส่ผมบังนะ แต่มันก็จะประมาณนี้ครับ ใส่แทนตรงหน้าเลย เป็นหน้ากากที่ริมูรุใส่เลยครับ นี่ครับ ดูจากอันนี้ก็ได้นะ นี่หน้ากากเป็นประมาณนี้นะครับ ลองเปิดสัก 5 กล่องกัน เผื่อมีอันอื่น ก็ไม่ออกนะครับ อีกสัก5 กล่องไม่ออกแล้วผมก็จะพอแล้วนะ โอ้ นี่ได้ละ นี่นะครับ มีในส่วนของเสื้อนะครับ อันนี้คือใส่ได้3 อันเลยนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของอัปเดตที่แล้วนะ ซึ่งผมไม่ได้นะครับ เล่าแล้วเปิดไปกี่กล่องนะ ประมาณ 10-20 กล่องอะไม่ออกเลย ออกแต่พวกอันเก่าๆ เดี๋ยวลองใส่อันเก่าให้ดูก่อน โอ้ อันเก่าก็ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ดูไปดูมามันเหมือนของเบนิมารุไหม มันเหมือนไม่น่าใช่ของอัปเดตที่แล้วเนาะ ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นอัปเดตนี้ก็ได้นะ เป็นของริมูรุแหละ เอ้ย เป็นของเบนิมารุแหละ ผมว่านะ Noble Red เนี่ย อาจจะเป็นของอัปเดตนี้แหละครับ มาดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้บวก 1.4 damage กับ 1.2 luck นะครับ ส่วนนี้ 1.2 damage 1.1 luck แล้วก็ 1.5 เยนนะครับ ถ้าผมเลือกผมก็เลือกสายนี้แหละ สีแดง damage เยอะกว่า luck เยอะกว่าอีกนิดนึง เย็นไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ตังค์ผมเหลือๆแล้ว โอเค มันก็ประมาณนี้แหละครับ ฟ้าๆหน่อย ออร่าผมมันบังไหม เดี๋ยวถอดออร่าออกก่อน อ่ะ นี่ครับ เสื้อสีฟ้าก็ประมาณนี้นะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ใส่สีแดงดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ stat ของสีแดงมากกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ เคลียร์ช่องเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนเคลียร์เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ของใหม่ที่ผมได้มาเนี่ย ก็จะเป็นตัวส่วนผ้าคลุมแดงนะครับ ที่บวก 1.4 damage แล้วก็ 1.2 luck นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหน้ากากของริมูรุนะครับ บวก 1.2 damage บวก 1.3 luck บวก 1.2 XP นะครับ ต่อมาก็จะเป็นผ้าคลุมสีฟ้านะครับ บวก 1.2 damage บวก 1.1 luck บวก 1.5 เยนนะครับ แล้วก็รองเท้าริมูรุนะครับ สีฟ้า บวก 1.2 damage แล้วก็บวก 1.4 luck นะครับ ไม่ใช่บวกสิ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือคูณนะครับ ไม่ใช่บวกนะ มันคือคูณนะ คือคูณ 1.4 damage คูณ 1.2 luck อะไรอย่างนี้นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเป็นคูณนะครับ ไม่ใช่บวก โอเค ก็ตอนนี้ผมใส่ได้ 3 อันแล้วนะครับ จะใส่เป็นส่วนของผ้าคลุม ส่วนหน้านะครับ ใบหน้านี่คือกับหมวกนี่คือชิ้นส่วนเดียวกันนะ มันใส่ไม่ได้แล้ว ก็คือมันที่เดียวกัน แล้วก็ใส่ตัว ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนแขนหรือเปล่า ไม่ใช่ ส่วนนี้เป็นหน้าเป็นส่วนเท้านะครับ นี่ แต่ผมใส่เกียร์นะครับ เป็นเครื่องยิง3มิติ ก็จะประมาณนี้นะครับ กับ accessory ใหม่นะครับ ที่เข้ามา ต่อไปก็เดี๋ยวไปรอดูสัตว์ขี่ตัวใหม่กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมขอทำ quest แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสัตว์ขี่เป็นตัวอะไรนะครับ สัตว์ขี่ก็เป็นในส่วนของ Divine Wolf นะครับ ก็น่าจะเป็นหมาของริมูรุนะครับ ส่วนชื่อเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไรแหละ ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูกันนะครับ อ๋อ นี่ครับ เป็นหมาที่เป็นองครักษ์ของริมูรุนะครับ เนี่ย ตัวเบลเลอร์เลย โมเดลถือว่าทำมาดีนะครับ แต่ถ้าเดินมันดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเอามาแบบ ยืนเท่ๆเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวใหญ่ด้วย โมเดลก็สวยนะครับ ส่วนในเรื่องของ speed เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 55 นะครับผม speed ของตัวนี้ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวก่อนหน้านี้นี่คือ 50 นะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น 55 นะครับ แต่ก็ ในส่วนของเรือของกองทัพเรือเนี่ยมันก็เร็วสุดนะครับ เป็นเรือของ Season Pass นะครับ นี่ครับ อันนี้ Marine Ship นะ มันก็จะเร็วกว่าไอตัวของเราเนี่ย 0.75 นะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาดูส่วนต่อไปกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ตัวของด่านนี้นะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย อีเวนต์เนี่ยเขาบวกเยอะมากเลยนะครับ บวกตังคูณ 2 บวกไข่เปิดอีก 2 luck บวก 3 นะครับ แต่ผมไปเปิด boost เซิร์ฟมาเป็นบวก 4 แล้วก็ drop คูณ 3 นะครับ แล้วก็คูณ XP อีกคูณ 2 นะครับตอนนี้ก็น่าเล่นมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวละครก่อนเลยดีกว่า ซึ่งผมเปิดได้ตัวลับแล้วนะครับ เป็นริมุรุนะ เดี๋ยวมาไล่ดูทีละตัวกันนะครับ ตั้งแต่ระดับขั้นต้นเลยนะครับมา common จะเป็นชูนะนะครับ อันนี้เป็นร่างปกตินะครับที่กดให้ดู ส่วนอันนี้ก็เป็นร่าง shiny นะครับ โมเดลผมถือว่าทำได้ดีกว่า map ของ7บาปเยอะมากเลยนะครับ map 7บาปเนี่ยเหมือนเขารีบทำนะครับ หน้าตานี่คือแบบดูไม่ค่อยได้เลยนะครับ ของ7บาป Uncommon นะครับ ระดับต่อมาเป็นของชิออนนะครับ ตัวต่อมาของ Uncommon นะ ไปดูร่าง shiny กันต่อครับ ร่าง shiny ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดตอนที่เป็นองครักษ์กันแล้วนะครับ ก็ในอนิเมะยังไม่ถึงนะครับ แต่ในมังงะเนี่ยจะถึงกันแล้วนะ ส่วนต่อมาครับ ระดับ rare เป็นเบนิมารุนะครับ สวยนะครับ แต่ประเด็นคือทำไมปากดำอย่างนั้นล่ะ <laughs> อันนี้คือแบบ shiny นะครับเนี่ย ปากดำปิดเลยดูดิ ถ้าไม่นับปากนี่คือทำมาดีนะครับ ส่วนต่อมาครับระดับ epic นะครับ ก็จะเป็นเดียโบนะครับ อันนี้ก็เป็นค่ารับใช้ของริมูรุนะครับ แต่เดียโบถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะปีศาจตัวแรก ของเรื่องนั้นเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ร่าง shiny นะครับ เท่มากเลยครับ แต่มันเป็นแค่ epic อะครับ น่าทำเป็นแบบไม่ได้เข้าอะไรพวกนี้จะเท่มากเลย ต่อมานะครับระดับ Legend นะครับ เป็นมิลิมนะครับ ไปดูร่าง shiny กันต่อครับ อ๋อ อันนี้คือมิลิมเหรอเนี่ย ไอตัวที่อยู่เนี่ย ตัวบอสเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้ว ดูมานานแล้ว มันคือร่างตอนไหนก็ไม่รู้นะครับร่างนี้ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ ระดับ Mythical นะครับ นี่เป็นจอมมารนะครับ ไปดูระดับ Shiny กันต่อครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นตัวลับของด่านนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของริมูรุนะ ซึ่งผมก็หลุด rate มาเร็วมากเลยนะ แต่เดี๋ยวพวก skill พวกแอนิเมชันอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ระดับ shiny ผมจะไปทำคลิปแยกนะครับ ก็คลิปนี้ให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะ ก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแดงนะครับ นี่ครับ ตัวแดงที่เข้ามาใหม่ก็เป็นของตัวแดงของด่านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบลโดล่านะครับ ที่เป็นในร่างของคนแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ได้ภาพมาจาก Discord นะครับ ก็มีคนเปิดได้แล้วนะ ไวมากเลย ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ นะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตใหม่ แล้วก็ ขาดในส่วนของเรื่อง World Boss นะครับ ตอนนี้ Dragonic King เนี่ย ก็เดี๋ยวถ้า World Boss มาเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนตี World Boss เลยดีกว่า ครับ ตอนนี้ World Boss ก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปตีกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็น map ของ World Boss ใหม่นะครับ ก็เป็นในถ้ำคริสตัลนะครับ แล้วก็จะมีบอสเป็นเบลโดล่านะครับ เป็นร่างคนนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับตัวแดงที่มันมาใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ตัวเดียวกันเลยนะ ก็เดี๋ยวลองตีกันเลยครับ ว่า drop ของอะไรยังไงนะ โอเค ได้ 375 อันเลยนะครับ ก็จะได้ของไอ้ส่วน World Shard เนี่ย 374 อัน แล้วก็ Accessory อีก 1 กล่องนะครับ map ผมถือว่าสวยมากเลยนะครับ ใน map ของห้องของ World Boss เนี่ย ทำมาดูดีมากเลยนะ ครับสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้นะครับ อัปเดตที่ 15 เนี่ย ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ